วันนี้เสนอตอนลาก่อนเพื่อนรัก
เมื่อกี้มีอะไรรู้สึกว่าทำสั่นๆเหมือนแผ่นดินไหว อ้าวแล้วพวกนายมาอยู่นี่ได้ไง
โถ่ไอ้เสริมถามได้พวกข้าก็มาช่วยเองอะเด้
ใช่ แล้วก็เลยโดนจับกันหมดแบบนี้แหละ
อ๋อจริงเหรอเนี่ย พวกนายนี่ดีกับฉันจังเลยอะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเก่านะพี่มารงมาโหนงแล้วก็บักอึดด้วย
เป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยเนอะ
ซึ้งจังเลย
อะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิอยู่ๆรากไม้พวกนี้ก็คลายออกอะ
แปลกจังเลยอะ หรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับค้างคาวยักษ์อำนาจของมันก็เลยหมดลงรากไม้พวกนี้ถึงได้กลับคืนเป็นปกติอะ
ชวบ
เอ้าน้าจิริตน้าจิ้มลิ้มหมามุ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมอ่ะ
นี่อย่าเพิ่งถามรีบหนีก่อนที่ถ้ำมันจะถล่มลงมานะเร็ว
ถ้ำถล่มเหรอ
ปั๊บก็ถล่ม
โอ๊ยเร็วเข้าถ้ำกำลังจะถล่มแล้ว
เจ้าค้างคาวยักษ์นี่
น่าสงสารจังเลย
เฮ้ย โอ้ยอะไรจับขาเราเนี่ย ยาย
ลุกขึ้นแล้วไอ้สาม
ช่วยด้วย
ที่รักพาพวกเด็กๆหนีออกไปก่อนทางนี้น้องจัดการเองจ้ะ
โอ้ยนี่เอาอย่างนั้นจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ไม่มีทางอื่นแล้วนี่เร็วสิ
ไอ้เสริมมัวยืนดูอะไรอยู่แล้ว
ที่รักรีบพาเด็กๆหนีไปเร็ว
พวกเราไปกันเถอะ
ไปไป
จิ้มลิ้มจะไปก่อนนะ
เร็วพวกเรารีบออกมาเร็ว
เฮ้ยโอ้
จิ้มลิ้ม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  เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยจิ้มลิ้ม ขารับฉันสิจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มจ๋า
ฮึบฮึบ โอ้โห อึบทำไมมันสอยยากสอยเย็นอย่างนี้เนี่ยอึบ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 เกือบแล้วเกือบแล้วอึบ อึบ เฮ้ยอะไร
เย้ฉันได้ธงแล้ว
โอ้ย ลงมาด้วยวิธีของพี่มาลงเนี่ยรวดเร็วทันใจดีจัง
แต่คราวหน้าถ้ามาแบบนี้อีกฉันขอตัวนะพี่
ฮะ
โอ้ยนั่นเด้เจ็บระบมไปหมดเลย ในที่สุดธงก็เป็นของเรา
ไอ้หมามุ้ยส่งธงไม่ค่ะ เร็วเอามาให้ข้า
ไม่อะ
เฮ้ยหมามุ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ
อ่ะธงเนี่ยเป็นของนาย
ฮะ
รับไปจี
ขอบใจนะหมามุ้ย
เฮ้ยไม่ต้องขอบใจหรอกพวกนายเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยทำบ้าอะไรของแกเนี่ยหมามุ้ย เอาธงของข้าคืนมา ไม่ เฮ้ย เฮ้ย อันแน่อันแน่เฮ้ย ไม่คืนเหรอไม่คืนเดี๋ยวสวย
พอได้แล้ว การแข่งขันจบลงแล้ว
พี่ประทัดพี่ประโทนไอ้พวกนั้นมันโกงอ่ะธงนั่นน่ะข้าเก็บได้ก่อนนะ
โอ้ยพอเถอะไอ้ระกำอย่าทำให้ข้าขายหน้ามากไปกว่านี้เลย
นี่ข้าน่ะอุตส่าห์วางแผนให้พวกแกชนะ ถึงขนาดยอมติดสินบนไอ้ขังข่าวยักษ์ พวกแกก็ยังแพ้มันจนได้ ไป กลับไปที่ของเราได้แล้ว
แม่
เฮ้ยเร็วสิเสริมบักอึด แล้วก็แกด้วยหมามุ้ยกลับได้แล้ว
เฮ้ยไม่อะฉันไม่อยู่กับนายอีกแล้วฉันจะไปอยู่กับพี่มาโรงเขาดีกว่า
ฉันด้วย
แล้วแกละหมามุ้ย
เอ้ยนายไปเถอะ ฉันจะอยู่กับพวกเนี้ย
เฮ้ย ตามใจพวกแกกันแล้วกัน
ฝากบอกลูกพี่แกด้วยนะว่าอย่าลืมที่ตกลงกันไว้ล่ะ ห้ามมาอวดเบ่งกับโขลงของฉันอีก
ถูกใช่เลย
เย้
เย้
ชนะแล้ว